ค่ะสำหรับวันนี้นะคะลัดดาพามาทำงานอีกแล้ว แล้วก็จะพาชมวิวสวยๆอีกแล้วค่ะท่าเรือ ก่อนที่จะชมวิวสวยก็อย่าลืมกดติดตามให้ลัดดาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำงานค่ะ วันนี้เราได้เรือเพิ่มอีกลำหนึ่งนะคะ หลังจากที่เรามาลองผ้าใบเมื่อวานแล้ว วันนี้เขาต้องการผ้าใบใหม่ค่ะ เรือลำนี้ใหญ่มากนะคะ นี่อยู่ในเรือค่ะ เพราะว่ามันหนาวข้างนอกลมแรงค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ไปติดตามชมกันนะคะ ว่าสวยขนาดไหนวิวรอบข้างนะคะ ไปกันค่ะ สวยค่ะ
หลังจากเมื่อวานที่เราได้มาลองผ้าใบเรือที่ท่านี้นะคะ เราก็ได้งานเพิ่มมาอีกเรือหนึ่งเลยค่ะ ลูกค้าต้องการด่วนค่ะ วันนี้ก็เลยต้องมาถ่ายรูปเรือให้นะคะ เป็นเรือลำนี้ค่ะ เรือลำนี้ลำใหญ่มากนะคะ เป็นเรือสองชั้นค่ะ แล้วก็มีหนึ่งห้องนอนใหญ่ แล้วก็สองที่รับแขกเลยนะคะสองที่นั่งรับแขกนะคะ เจ้าของก็มาด้วยค่ะ มาอยู่ด้วย ลุงก็ทำงานไปนะคะ โดยการติดปุ่มสีแดงก่อนนะคะ อันดับแรกก็ต้องเอาหลังคาผ้าใบออกก่อนนะคะ แล้วก็ติดปุ่มแดงๆเป็นจุด mark ของลุงไว้นะคะ จุด mark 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 ไปทั่ว ก็จะเห็นวิวรอบข้างสวยงามมากนะคะ เพราะตอนนี้เราอยู่ในเรือนะคะ เราอยู่ในกลางน้ำค่ะ ก็จะเห็นท่าเรือชัดเจน เห็นไหมคะ ว่าเป็นที่จอดเรือที่ไม่มีเรือนะคะ เพราะเป็นช่วงฤดูหนาวอยู่นะคะ ยังไม่ซัมเมอร์ดี ก็จะไม่มีใครเอาเรือลงน้ำมานะคะ นู่นคือเรือที่อยู่ฝั่งโน้นค่ะ บนบกนะคะ เราจะเดินเลาะมานะคะ เลาะเข้ามา แล้วก็เดินลงมาตามสะพาน วันนี้ลมแรงมากค่ะ ลมแรงมากจะทำให้หนาวขึ้นอีกเท่าตัวนะคะ ทำงานลำบากค่ะ ก็เห็นไหมคะว่าท่าเรือจะแตกต่างจากฤดูซัมเมอร์โดยสิ้นเชิงนะคะ เพราะยังไม่มีเรือนะคะ เห็นวิวฝั่งโน้นไหมคะ วิวสวยงาม ลุงมาทำงานลัดดาก็เก็บวิวสวยๆมาฝากค่ะ เห็นแล้วก็อดที่จะถ่ายให้ชมไม่ได้นะคะ ดูลุงค่ะ ลุงทำงานกลางแจ้งหนาวนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีหมวก มีลูกเสื้อหนาๆอีกค่ะ ถึงจะทำไหวนะคะ เรือลำนี้แพงค่ะ ล้านกว่า นี่ค่ะ จะเห็นว่าโยกเยกมากนะคะ ตรงนี้โยกเยกมากนะคะ เพราะว่าลมแรงแล้วก็อยู่กลางค่ะ อยู่กลางแม่น้ำเลยนะคะ วิวสวยค่ะ นอร์เวย์ค่ะ ท่าเรือ Nystrand เป็นท่าเรือที่อยู่ใกล้เมืองนะคะ มีใกล้เมืองไม่ไกลนัก ออกมาแค่นิดเดียว ฝั่งโน้นก็จะเป็นบ้านคนค่ะ บ้านที่อยู่ริมน้ำจะแพงนะคะ เพราะว่ามีวิวสวยๆให้ชม นั่งตากแดดตอนซัมเมอร์ค่ะ เห็นไหมคะ วิวสวยงามนะคะ น้ำทะเลก็สีสวยมากนะคะ แต่แดดไม่จัดมากวิวก็เลยจะเห็นประมาณนี้ค่ะ จะเห็นว่ามีเรืออยู่ไม่กี่ลำที่อยู่ในน้ำนะคะ ส่วนใหญ่จะยังอยู่บนบกยังไม่เอาลงค่ะ ดูท้องฟ้าค่ะ ท้องฟ้าวันนี้สวยงามเหมือนกันค่ะ แล้วแถวละแวกนี้ก็มีวิวภูเขาให้คนเดินออกกำลังกายด้วยนะคะ เราได้งานเพิ่มโดยค่ะ โดยที่ลูกค้าบอกกันปากต่อปาก เห็นวิวสวยไหมคะ วิวท่าเรือ เรืออยู่บนบกก็ยังอยู่นะคะ เห็นไหมคะ มีบ้านเรือนสวยๆค่ะ ลุงทำงานค่ะ 70 ปีแล้วค่ะ อยากไปอยู่ไทยแล้วค่ะ บอกขายบริษัทก็ยังขายไม่ได้นะคะ มาดูแล้ว แต่ก็ยังไม่ตกลงราคานะคะ เห็นไหมคะ มีท่าลงไปอาบน้ำในช่วงซัมเมอร์ด้วยนะคะ ให้คนลงไปเล่นน้ำในช่วงซัมเมอร์ด้วยค่ะ น้ำนี่ค่ะ โยกเยกยังกะอยู่บนเปลเลยค่ะ โยกเยกนะคะ เพราะว่าลมแรงค่ะ ดูวิวค่ะ ดูวิวว่าสวยงามมากขนาดไหนนะคะ ลัดดาเก็บวิวมาฝากนะคะ ดูค่ะ น้ำทะเลใสนะคะ วันนี้มีแดดนะคะ แต่หนาวลมค่ะ ลมแรงมากนะคะ เห็นแดดไหมคะ มีต้นไม้ มีภูเขาให้เขาเดิน ให้คนได้เดินออกกำลังกายด้วยนะคะ บนเนี้ย ใกล้ๆกับท่าเรือนะคะ เห็นไหมคะ ท่าเรือมีน้ำสะอาด น้ำใสสะอาดมาก แต่มีหาดนะคะ หาดเล็กๆนิดเดียว เห็นไหมคะ มีหาดนิดเดียวแค่นี้ เพราะฉะนั้นทำไมฝรั่งเขาถึงไปเที่ยวเมืองไทยนะคะ บ้านเรามีหาดสวยงามนะคะ ดูน้ำใสค่ะ น้ำใสมากนะคะ มองเห็นพื้นทรายหมดเลยเหมือนกันนะคะ แต่ไม่มีหาดให้เล่นน้ำ แล้วก็น้ำเย็นค่ะ ดูวิวค่ะ วิวสวยงามมาก ฝั่งโน้นก็จะเป็นบ้านคนนะคะ บ้านคนที่อยู่ริมน้ำ บ้านพวกนี้จะราคาแพงนะคะ เพราะว่าอยู่ริมแม่น้ำ มีวิวที่สวยงามนะคะ เห็นไหมคะ บ้านนี้จะแพงนะคะ วิวสวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะ วิวสวยนะคะ ลุงทำงาน ลัดดาก็เก็บวิวสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เห็นไหมคะ ในกลุ่มเรือนะคะ กลุ่มเรือที่อยู่บนบกเมื่อกี้ค่ะ ก็มีเรือลำโน้น ลำที่เราทำงานเสร็จไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะอยู่ในน้ำ เพราะว่าเขาต้องการที่จะออกเรือไปไวค่ะ ต้องการที่จะไปไวๆ วิวสวยงามนะคะ ท่าเรือที่ว่างเปล่าเรือ เพราะว่าเรืออยู่บนบกนะคะ เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิก็ถือว่ายังหนาวอยู่นะคะ มีลมแรงมากนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามนะคะ วิวมันจะแตกต่างจากฤดูซัมเมอร์โดยสิ้นเชิงนะคะ โดยสิ้นเชิงเลย เพราะว่าซัมเมอร์จะเต็มไม่มีช่องไหนว่างเลยนะคะ ไม่มีช่องไหนว่างเลย นี่ก็เป็นเรือของลูกค้าอีกลำหนึ่งที่เราทำให้นะคะ เห็นไหมคะ มีหน้าต่าง 1 2 3 4 5 6 7 หน้าต่างนะคะ ทำเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราลองเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ใส่ให้ลูกค้า ก็จะเห็นประมาณนี้เลยค่ะ ที่นี่มีลูกค้า 5-6 เรือแล้วค่ะ เขาบอกต่อกันค่ะ โดยที่ลุงไม่ได้โฆษณาเลยนะคะ เขาจะบอกว่า อ้าว สวยทำที่ไหน เขาก็จะบอกต่อกันว่าบริษัทนี้ค่ะ ดูค่ะ ช่องว่างแตกต่างจากซัมเมอร์มากมายเลยนะคะ แต่วิวก็สวยคนละแบบกับซัมเมอร์นะคะ สวยคนละแบบเลยค่ะ เห็นไหมคะ จะมีสะพานเดินลงไปที่ท่าเรือไปหาตัวเรือนะคะ ค่าจอด 3,500 โครนต่อ 1 ช่องนะคะ ค่าจอดตรงนี้ค่ะ 3,500 โครนค่ะ ดูวิวนะคะ สังเกตวิวว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ ท่าเรือแต่ละที่นะคะ จะแตกต่างกันออกไปนะคะ จะไม่เหมือนกันวิวก็จะแตกต่างไป เพราะว่าเรือแต่ละที่ท่าเรือแต่ละที่จะแตกต่างกันออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นลดาก็จะเก็บวิวสวยๆของแต่ละท่ามาให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นยังมีอีกหลายเรือเลยนะคะ จะได้ชมอีกวิวสวยๆนะคะ ความสวยงามของนอร์เวย์ค่ะ ขอโทษค่ะ เห็นไหมคะ ท่าเรือฤดูใบไม้ผลิก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แตกต่างจากซัมเมอร์มากมายนะคะ เห็นไหมคะ เห็นแต่ช่องจอดเรือเพราะว่าเรืออยู่ข้างบนนะคะ ดูวิวค่ะ ให้ชมวิวสวยๆไปรอบๆบริเวณท่าเรือนะคะ สวยไหมคะ เรือลำนี้1,200,000ค่ะ ดูลุงค่ะ ลุงทำงานข้างบนนะคะ จะให้ดูวิวข้างหลังนะคะ ลมแรงมากจริงๆเลยค่ะวันนี้ ดูวิวค่ะ สวยงามมากนะคะ อยู่กลางนะคะ ตอนนี้เห็นไหมคะ ลมแรงมาก ตอนนี้อยู่กลางเลยค่ะ เราลงมาจากฝั่งมาอยู่กลางเรือ อยู่กลางแม่น้ำเลยค่ะ ตอนนี้ เห็นไหมคะ วิวนี่ค่ะ เจ้าของเขามาดูการทำงานของลุง เขาก็บอกว่าชอบใจนะคะ ดูวิวค่ะ เรือลำนี้แพงมากนะคะ ลำใหญ่มาก มีห้องน้ำห้องนอน แล้วก็ห้องรับแขก2ชุดเลยนะคะ2ชั้นอีกต่างหาก ดูวิวค่ะ วิวสวยงามมากนะคะ ท่าเรือ Nystrand Norway นะคะ ดูวิวข้างหลังค่ะ สวยงามค่ะ เห็นไหมคะ มีวิวธรรมชาติสวยงามนะคะ แต่หนาวค่ะ หนาวลม ถึงจะเป็นช่วงใกล้ซัมเมอร์ก็ตามเถอะ แต่ก็ยังมีลมนะคะ หนาวค่ะ หนาว นอร์เวย์ค่ะ เห็นไหมคะ แต่วิวสวยนะคะ ให้ชมวิวสวยๆค่ะ เห็นไหมคะ วิวสวยค่ะ วิวสวยจริงๆนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นมีบ้านคนอยู่นะคะ บ้านริมน้ำจะแพง Hello, kan jeg spørre hva koster for båten?
Hva det koster?
Ja.
Jeg betalte 300 000.
300 000
Mm.
Kroner.
Mm.
300,000 300,000 โครนก็ประมาณ 3 คูณกับ 3.3 นะคะ ก็เกือบล้านแล้วนะ เป็นล้านนะมั้งคะล้านบาทแหละ
ขอโทษค่ะล้านกว่าค่ะ
Veldig fin båt อะ
Ja, det var billig.
Hvor mange år for båt?
Mm.
Mange år, hvor mange år เนี่ย นี่ค่ะ มีกระดิ่งปิ้งปิ้งด้วย เห็นไหมคะ <laughs> ก็จะทำแล้วก็มีวัดอุณหภูมิ นี่นะคะ หนาวค่ะ หนาว สามที่300,000นะคะ 300,000 โครน คูณกับ 3.4 นะคะ เรือลำนี้แพงมาก เหยียบล้านไทยอะ โอ๊ย ไม่ใช่สิ มีนกบินนะคะ summer จะมีนกบินแล้ว ใกล้ summer มา จะให้เห็นความใสของน้ำนะคะ เห็นไหมคะ น้ำใสมาก มองเห็นพื้นหมดเลยค่ะ น้ำใสมากนะคะ น้ำใสมากค่ะ โน่นเรือลำเดียวที่มองเห็นอยู่นู่นสีขาวนั่นค่ะ ลำที่เราไปถ่ายรูปเรือเมื่อกี้นะคะ เป็นลำโน้นค่ะ แล้วเราก็เดินเลาะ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 มาตรงนี้ เห็นไหมคะ เดินเลาะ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 มานะคะ ท่าเรือ Nystrand ค่ะ ฤดูใบไม้ผลิค่ะ หนาวลมค่ะ ลุงเริ่มทำงานแล้วนะคะ ลุงจะเริ่มบินแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ ลุงก็จะบินโดรนไปรอบๆนะคะ รอบๆเรือแล้วก็ถ่ายรูปไปนะคะ มีบริษัทเราบริษัทเดียวนะคะ ที่ใช้โดรนถ่ายรูปเรือเพื่อทำผ้าใบนะคะ บริษัทอื่นๆนะคะ นี่เจ้าของค่ะ เจ้าของเขาก็มาดูด้วย บริษัทอื่นๆเขายังเอาผ้าใบเก่ามาคลี่ออกแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆชิ้นๆแล้วก็ทาบไปบนเรือนะคะ ทาบไปบนเรือด้วย มีลุงนี่แหละค่ะ ทำแบบนี้ เจ้าเดียวนะคะ แล้วก็มีเจ้าอื่นๆมาให้ลุงทำด้วยนะคะ มาให้ลุงทำด้วย ลุงถ่ายรูปด้วย เพราะฉะนั้นแต่ลุงคิดเขาถูกค่ะ แต่ลุงต้องมาคำนวณมาออกแบบแล้วก็ไปปริ้นออกมาให้เขานะคะปริ้นออกมาให้เขา คือคนที่มาจ้างนี่สามารถเอาไปเย็บได้เลยนะคะ คุ้มแสนคุ้มเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วทีนี้นี่เจ้าของเขาก็มาดูด้วย เขาก็ชอบใจการทำงานของลุงนะคะ เห็นวิวไหมคะ สวยๆเลยนะคะ ช่องจอดเรือนี่นะคะ นี่คือช่องนี้ แต่ช่วงซัมเมอร์นะคะ ช่องนี้จะเต็มหมดเลยนะคะ มีเรือทุกลำจอดอยู่ในช่องหมด นี่ค่ะ จะถามเขาว่าหนึ่งช่องนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ นี่ เขาตอบว่านะคะ 3,500 โครนนะคะ 3,500 โครนต่อปีนะคะ ค่าจอดเรือก็ได้จอดเฉพาะช่วงซัมเมอร์ winter ก็จอดไม่ได้นะคะ winter ก็ต้องเอาขึ้น เอาขึ้นก็ต้องเสียตังค์นี่ค่ะหนึ่งช่องคือตรงนี้นะคะหนึ่งช่องคือตรงนี้เลย ก็จอดเรือได้หนึ่งลำนะคะ นี่ค่ะวิวสวยๆรอบๆท่าเรือใกล้เมืองนะคะ Nystrand ใกล้เมืองมากค่ะท่าเรือนี้ ลุงก็ทำงานไปนะคะ ลดาก็เก็บวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ท้องฟ้าวันนี้สีสดใสค่ะ สีครามมีแดดนิดๆ แต่หนาวนะคะ หนาวลมค่ะ เพราะมีลมอะค่ะ อยู่ท่าเรือยิ่งหนาวกว่าอยู่ไกลจากท่าเรือออกไปนะคะ เห็นไหมคะ มีเรืออยู่ไม่กี่ลำที่อยู่ในนี้นะคะ นอกนั้นจะอยู่บนบกหมดนะคะ ท่าเรือนี่ค่ะ 3,500 โครนต่อหนึ่งช่อง ก็เอาคูณ 3 ไปนะคะ เอาคูณ 3 ไปนะคะ คูณ 3 เอ้ย ไม่ใช่สิ ขอโทษค่ะ คูณ 3.4 นะคะ ก็คูณ 3.4 ไปนะคะ คิดเป็นเงินไทยค่ะ เห็นไหมคะ เก็บวิวสวยๆมาฝากนะคะ สวยงามค่ะ น้ำทะเลสดใสค่ะ ลมแรงมากนะคะ จนไม่ต้องเอาเสียงนั่นได้ ลดาต้องอย่างนี้เลยค่ะ ลมมันแรงค่ะ อยู่ท่าเรือยิ่งหนาวนะคะ ทำให้ความหนาวยิ่งทวีคูณขึ้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ นู่นค่ะ เรือที่อยู่บนบกตรงโน้นเลยนะคะ กลุ่มเรือที่อยู่บนโน้น เพราะว่านี่คือกลุ่มเรือนะคะ ที่เขาอยู่บนโน้น เอาขึ้นจากน้ำขึ้นไปนี่ค่ะ เอาขึ้นไป การเอาขึ้นเอาลงก็ต้องมีรถยกขึ้น รถยกลงนะคะ ก็เสียอีกนะคะ เสียค่าใช้จ่ายอีกนะคะ การเอาขึ้นเอาลงก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่ะ มีเรือเสียอย่างเดียวค่ะ เรือลำนี้แพงมากนะคะ 1.2 ล้านกว่าๆนะคะ คิดเป็นเงินไทยแพงมากค่ะ เพราะลำใหญ่ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พามาทำงานแล้วก็ชมวิวสวยๆ ของท่าเรือ Nystrand Norway ค่ะ เรือลำนี้ล้านกว่านะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะลดาจะพาชมอีกที่สวยๆ อีกหลายๆ ที่ในนอร์เวย์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ